สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เราก็เสนอเมนูพี่น้อง อ่อมปลาพี่น้อง อ่อมปลาค่อใหญ่ อ่อมปลาค่อใหญ่ใส่บักบวบพี่น้อง บักบวบก็บวบปลูกเองพี่น้อง ตอนปลาค่อ ตอนใหญ่ๆพี่น้องกำลังสุกพี่น้อง กำลังร้อนๆเลย สุดยอด เริ่มหอมแล้วพี่น้อง เริ่มหอมแล้ว ใกล้สิ พอกินแล้วพี่น้อง กับเตาโบราณครับพี่น้อง โบราณแฮงพี่น้อง ไก่พังล่ะ ไก่ได้ซื้อใหม่ล่ะพี่น้อง แตกเบิดล่ะ โอ้กำลังฟด เลยพี่น้องหอมๆครับผม ใกล้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ